นี่อันนี้
แดง ไม่รู้
ไม่รู้ครับผม ปิดไมค์ let's go
โอเคปิดนะครับทุกคน ขอให้โชคดีนะครับ
โอ้โห กูอยู่นี่เลยเนี่ย ชิบหายแล้วงานหยาบกับกู ภารกิจกูอยู่ในนั้นหมดเลย เฮียละ เออ ไม่เยเกอร์ ทำแบบนี้แล้วได้ไง แม่งเอ้ย เออ
เกิดอะไรขึ้น
What the hell
The fuck เอาสุดตาย
คุณแบงค์
ผม
คุณแบงค์
ผมเห็น
ผมเห็นคุณผมเห็นคุณแบงค์วิ่งผ่านมาแล้วก็ขึ้นไอ้กระเช้าไป
เดี๋ยวนึงขึ้นกระเช้าเสร็จไหมไปตรงห้องแอดมินแล้วก็เจอแล้วแล้วเจะคุณฟ้องกำลังนั่งขี้มูกกับตรงไอ้
ผมเห็นคุณ
ดาวน์โหลดอยู่อ่ะ
คุณแบงค์เดินผ่านผมไป
เออแล้วจริง
มันมีเรื่องเงี่ยนงำอะครับ
เอาแล้วหลักฐานว่าไงเหรอรอบนี้ มีใครเจอศพ ใครเจอศพ
เจออยู่ผมเจออ่ะคือคุณแบงค์เขาเดินมาจากห้องสมุดอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นะไอ้ทางที่ขึ้นกระเช้าก็ไปห้องไปห้องแอดมินเพื่อทำภารกิจ
ไม่ใช่มั้งคุณแบงค์ไม่จากไม่คุณแบงค์
เนียนจังเลย
ฮะ
ไอ้เยเกอร์รอบหน้าเจอกู
ที่หน้าที่หน้ามีผมมีผมกับคุณเยเกอร์อยู่ในห้องห้อง weapon
ใช่
แล้วก่อนจะก่อนจะเห็นคุณเยเกอร์ผมเห็นคุณวิวอยู่ที่ห้อง engine
ไม่ทันแล้วโหวตไม่ทันแล้วนะ
ทันนะ
skip ไปสิ
รอบหน้าน่าจะตายหากันหมดแน่เลย
ใช่ใช่งั้นก็
แน่นอน
ขอโชคดีอีกรอบนะครับทุกท่าน
มัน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 
แม่งเอ้ย เป็นผีแล้วมันดีอย่างนี้ดีเอง เออ นี่น่าจะไม่ใช่ impostor ชิบหายแล้วชิบหายเรียบร้อย เรียบร้อย <laughs>
ฮะ
เจอศพอยู่ตรงไอเขาเรียกว่าอะไรอะไอแท่นโดดข้างหน้า
เกิดอะไรขึ้น
แท่นโดดหน้ายานอะ
ฮะแท่นโดดเลย
ข้างล่างอะ
ยาน
ล่างซ้ายของยานอะ
ล่าง
อื
ข้างซ้ายของยาน
เอ่อคุณวิวฮะผมมีคำถาม
ม
ฮะ
ฮะ
ว่า
ผมมีคำถามฮะตอนที่คุณวิวไปหน้าไอไปห้องห้องหน้ายานอะ
อา
เอ่อแล้วคุณวิวหายไปไหนวะ
อืม
อืม เดินออกมาแล้ว
ฮะ
เดินเข้าไปแล้วก็เดินออกมา
ชิบหายวิวโดน
ฮะ
เดินเข้าไปแล้วเดินออกมา
อื ม
อืม
ฮะ
นาโตะรีบโหวตมากเลย
ผมมีความ ผมมีความรู้สึกว่า ผมมีความรู้สึกว่าผมไม่ไม่เห็นคุณวิวออกมาวะ
ฮะ
ก็ถึงพูดว่าสีแดงมันตามผมมาแบบแปลกๆเนี่ยเขาพูดอยู่เนี่ย ตามจี้ยิกเลย
ผมมีความ
<chuckles> โอ้โฮ
ผมมีความรู้สึกว่าสีแดงสีแดงไม่ยอมออกมาจากห้องไอห้อง navigator
แล้วว่าไงเวลาอะไรซีวิ
สีแดง
ผมผมผมโหวตตามที่ผมสงสัยอะ
อืม
เรียบร้อยชิบหายแล้ว
โอเค
อื
เวลา meeting time น้อยมากเลยอะ
ม
<chuckles>
มีที่ถ่ายแป๊บเดียวก็จะหมดแล้ว
แปลกเนี่ย
แน่ใจว่าตัวสีแดงอะ
ไม่รู้
มาอยู่ด้วยกัน
มาอยู่ด้วยกันเถอะนะ
ผีอยู่ส่วนผีดิ
มาอยู่ด้วยกันสิ
ผีอยู่ส่วนผีดิ
<laughs> สงสารน่ะ คือตอนเนี้ยเหลือเยเกอร์แน่คนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมต้องเพิ่ม เออเวลาหน่อยนิดนึง เอาแล้ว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  ชั่วไหมชั่วเรียบร้อย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 
อ่า
เอ๊ะ
เจอศพตรงหน้า
อื ม
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนที่ผมออกมามันมีเยเกอร์
คือ
ที่รวมอยู่ตรงนั้นมีเยเกอร์มีผมมียูริแล้วก็มียูเอ็ม
อ้าว
อื
ที่รวมกัน
คือ
ที่รวมกันอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วผม
ม
แป๊บนึง
แยกตัวแล้วผมแยกตัวออกมาผมแยกตัวออกมาเปิดไฟ
เดี๋ยว
ตอนถามผมเลยได้ถาม
คือ
เนี่ย
ไงว่าไปทำอะไรในห้องว้าวอ่ะ เอ๊ะ
คือ
ใช่ปะเนี่ย
ตลอดจริงๆ
ฟ้องฟ้องฟ้องแยกตัวออกจากเยเกอร์มาใช่ไหม
เสร็จแล้ว
ใช่ครับ เมื่อกี้แบบแบบเลย
เอ้ยเชื่อผมเปล่า
อืม
สีดำสีดำ
สีเขียว
เชื่อเปล่า
เอาเลยเอาเลย
เชื่อสีดำเชื่อเปล่าว่าเป็นสีดำ
เดี๋ยว
เอาเลย
เดี๋ยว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 ฟังผมก่อน
เอาเลย เอาเลยไม่ทันแล้ว
ฟังผมก่อน
อ่ะว่ามา
คือผมจะเดินไปตรงที่ที่บอกว่าไปแก้ไฟใช่ไหมล่ะและไอก็เดินตามติดติดกับเขา
โหวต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 
โอ้โหชิบหายแล้ว
แล้ว
เฮ้ยมารวมกัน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 ห้ามแยก
ยังไงดีอะ โอเค
โห ไอเฮดแคปผมยังอยู่ตรงนี้เลย นี่แหละความสนุกของอีนของ Among Us ครับผม เยเกอร์น่าจะชนะน่าอีกแค่ชั่วเดียวน่าตายแล้วล่ะ อีกแค่คนเดียวน่าตายแล้วนะ เรียบร้อย เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหม ชั่ว ชั่ว อ๋อใช่ คุณวินตายเออเนีย นางาโตะนางาโตะขึ้นมา ขึ้นมาสิ เออ
คุณฮัน
อะไร
คุณพูดถูกต้องแล้ว Power of the Dark Side Power of the Dark Side
เดี๋ยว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 เจอศพตรงไหนเจอศพตรงไหน
ไอ้ตรงไงที่ไอ้กระเช้าลอยฟ้า ตอนนั้นคุณฮันไปไป ไปเปิดไฟใช่ไหม
ใช่
อ่า ชัดเลย
ฟังก่อนนะ
เฮ้ย
ผมอยู่ตรงกลางนะผมยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ
บ้าหรือเปล่านางาโตะ นางา โตะ
Power of the Dark
ผมมีความรู้ผมมีความรู้สึกว่า
เอาดีๆนะ นางาโตะ
ทำไมนากาโตะเห็นวิทำผมมองไม่เห็นนากาโตะแต่นากาโตะเห็นผมวะ
ไม่ไม่ใช่
หรือว่านากาโตะ
เอ้ยอย่าดิ
หรือว่านากาโตะ
อย่านะอย่าอย่า
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้คือกูไม่รู้อะไรเลยกูไปเปิดไฟมา
ไอ้
ว้า
จบแล้ว
ไม่รู้อ่ะแพ้แพ้กูแพ้เว้ย
เย้
อ่ายืนยืนกันนะ
เย้คอยช่วยสนับสนุนดัดดัดไฟให้อยู่
กูว่าอะไรกูว่าแล้วคุณวิวแม่งเป็นแน่นอนไอ้แบบไอ้เยเกอร์
โอ้ my god นากาโตะ
หายหาย
คือนากาโตะแม่งนากาโตะแม่งทำตัว
เฮ้ยเฮ้ยต่อ เฮ้ย
จริงอ่ะ
มีพิรุธพิรุธมากเลยเว้ย
เอาตามจริงอ่ะ
เดี๋ยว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 
คุณคุณแบงค์อ่ะเขาพูดที่เขาพูดอย่างเนี่ยที่เขาพูดแบบว่า
เดี๋ยวเนี่ย
อย่างที่คุณนันพูดเลยอะคุณนันคนเชื่อเขาอะนะตอนเนี้ย
คือ ตอนแรกเว้ยกูโบยกูโบยให้ไอ้เจ้าเยเกอร์แล้วเว้ยคือกูสงสัยเยเกอร์แล้วเว้ยแต่ว่าไอ้นากาโตะแม่งก็ขัดกูเว้ย
นาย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 
แล้วสักพักหนึ่งรอบนี้รอบนี้รอบนี้อยู่ๆรอบนี้อยู่ๆ
ว่าแล้ว
นาย
ฟ้องตายเว้ยแล้วอยู่ๆแม่งไป แม่งไปให้เยเกอร์แม่งไปโบยให้เยเกอร์เอ้าเฮีย the fuck
ว่าแล้วเชียวว่าแล้ว
อ่าคุณแบงค์คุณแบงค์ว่าคุณแบงค์ว่า
เออ
อ่า เจออยู่ตรงห้องเครื่องพอดีเลย
คือตรงซ้ายบนอ่ะเออรู้สึกว่าจะเยอะมากเลยอะผมผ่านมาคนหลายคนเยอะมาก แล้วก็เพิ่งเห็นเยเกอร์หลัดๆเอง
ผมอยู่ห้องแอดตอนแรกผมอยู่ห้องแอดมินกับคุณกับพี่เติ้ล แต่พี่เติ้ลมาจากทางไหนผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมเอาตัวละครจาก อาร์ เอ ลบก่อน
จ
เอาเดิมเดินมาจากด้านซ้ายเดินมาจากด้านซ้ายเดินวนมาแล้วก็มาซ่อมไฟ ซ่อมไฟเห็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินปุ๊บทักทายสีชมพู
ไม่รู้ถ้าเกิดเราถ้าถ้าเกิดเราไม่ยอมโหวต
ฟังนะถ้าโหวตผิดเมื่อไหร่เราซวยกันหมดเลย
เออแล้วถ้าเกิดเราไม่โหวตเราก็แพ้กันหมดอะ
อืม
ำเอาไงเดีย
มีอยู่
เอาไงอะ
เอาง่ายๆนะผมไว้ใจสีน้ำเงินสุดๆเพราะสีน้ำเงินกับผมเจอกันบ่อย
ไว้ใจเสียเงินสุดๆใช่ไหม
อืม
อืม
โหวตตามความคิดเห็น
เอาไงดี
ปวดตาเพราะว่า
กูเฉย
ผมไว้ใจสีน้ำเงิน
กูเฉย แล้วแกแล้วแกจะเสียใจภายหลัง
อุตส่าห์เชื่อใจ
สีฟ้า
ทาดา
ความเชื่อใจทำให้ชิบหายไงล่ะ
ผมบอกตั้งแต่ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าผมสงสัย
คนกำลังทิ้งขยะอยู่เลย
ไม่เอ้ย
ไอ้ เอฟเอ็มเพราะแม่งเงียบแปลกๆไม่มีใคร
เออ
ว่าแล้วว่า
เชื่อ
พี่
ทำไมวิววิ่ง
แต่ว่าแต่ว่าผมรู้สึกเป็นอย่างนี้ว่าไงคือที่บ้านตัวเอง
ไม่มีใครเชื่อกูสักคนแล้วแถมโหวตกูทิ้งด้วย
เปล่า ๆคือ คือไม่มีใครสงสัยตอน ตอนที่ฆ่าสีดำเลยอะ <chuckles>
คือ
ว่าแล้วว่าทำไมวิววิ่งตามพี่เหลือเกิน
ผมกำลังทิ้งขยะ คือผมกำลังทิ้งขยะกำลังจะเสร็จอะแล้วคุณวิวอะกระซวกหลังอะแล้วคือแบบตอนนั้นคือแบบร้อนอะคือแบบอีกจิ๊ดเดียวจะเสร็จแล้วอะ
<laughs>
โอ้โหแล้วตายตรงข้อไฟด้วยนะ
โอ้โฮ ตรงห้องไฟ
ทุกคน เชื่อทฤษฎีทางนี้ไหมว่าสีขาวเป็น
ว่า
เพราะว่าทางเนี้ยเดินวนรอบแมปแล้วเห็น
หืม
เขียว
เฮ้อ เฮ้อจริงเหรอนางาโตะ
เห็นหมดทุก ไม่เจอสักแอะ
อืม
แน่ใจนะนากาโตะ
แน่ใจนางาโตะแน่ใจนะ
จริง
นา นานารูโตะบริสุทธิ์
มั่นใจนะ
เดินรอบแมปจริง
หนูเห็นหนูเห็นนารูโตะสแกนอยู่
เดินรอบแมปจริงๆแต่ว่าสีขาวอ่ะไม่เห็นแค่คนเดียว
อืมแป
จริง
เออจริงเหรอนางาโตะ
ลกๆแน่ใจนะ
เอ๊ะ นานานา นา ไอ้ หนู หนูสีแดงสีแดงขอยืนยัน
ผมเดินผมเดินรอบแมป
นารูโตะบริสุทธิ์
ผมเดิน ผมเดินรอบแมปแล้วจริงๆผมเดินรอบแมปแล้วเห็นพี่ซุดสีแดงเขียวเข้มดำสีน้ำตาลแต่สีขาวไม่เห็นอยู่คนเดียว
ฮะ แต่เขาอยู่ห้องกวงจร
ใช่ผมก็คุณผมกับเยเกอร์อยู่ด้วยกันครับตรงนั้นอ่ะแล้วอยู่กับอยู่แล้วแล้วอยู่กับวีโก้แล้ววีโก้ไม่ทำอะไรเลย
ก็ จากจริง
เอ๊ยอันเอ๊ยสี
เออไม่ไม่ผมอยู่ยาวเทสเสร็จแล้วเนี่ย
สีแดงยืนยัน สีแดงยืนยันว่า ไอ้นานาโตะอะสแกน ส ไอ้เนี่ย สแกนอยู่ที่ห้อง ห้อง Med Bay
สแกนจริงสแกนจริงก็ทำ quest เสร็จแล้วด้วย
ยืน อยู่
แล้ว คุณดำล่ะ
สีดำก็อยู่กับหนูเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้นี่เลย
อืม
บางอย่างไม่ต้องรีบกดก็ได้นะครับ
เดินตั้งแต่อยู่ตรงห้องไอ้เนี่ย ไอ้ที่เดินจากไอ้ตรงห้องปืนอะ ตรงนั้นอะ สีขาวน่าจะเห็นอยู่มั้งนะ เดิน ยืนเต้นอยู่หน้ากล้องนะ
อ่าโอเคครับไม่ต้องรีบกดก็ได้ครับ
ถ้าแดง
คือตอนเนี้ย
ผมจะเสร็จภารกิจแล้วครับ
คือตอนเนี้ยนานา นางาโตะอ่ะแบบว่าค่อนข้างจะใส่ร้ายวีโก้มากอ่ะ
เออ
ไม่ใช่พี่แต่ผมเห็นหมดทุกคนจริงแต่ว่าสีขาวผมไม่เห็นไงแค่พูดเฉย
เอาไงดีถ้างั้นเอาไงดี
เอาไง เอาไงดีเหรอ เอ
อ๋อ
อ่า
อผมว่าผมขออนุญาต skip ดีกว่า
โอเค
อืม
ๆเหมือนกัน ไม่รู้
เออ
อ้าวใครบอกวะ
ถ้าใครโหวตวะ
เดี๋ยวให้บอส บอสเตย
แหม
ใครใคร
คุณวิวดวงดวงดีอีกแล้ว
อ่าภารกิจเสร็จแล้ว
ดวงดีอีกแล้วเหรอดวง
โอ้ย
อ่ะ
ดีอีกแล้วเหรอ
ดีเลย เลย
แป๊บนะพี่ซุดผมมีคำถามกับพี่นะ
ว่า
ดวงดีจัด
ฮัลโหลพี่ซุดอยู่เปล่า
เดี๋ยว หรือว่า
อะไรเป็นสีอะไรเป็นอ่ะ
ว่าว่าว่า
สีน้ำตาล
ผมมีคำถามพี่นะ พี่ไม่เห็นคุณเยเกอร์จริงๆดิ
ว่า ฮะ
เยอะเจ๊ก
คือเขามุดท่อคือคือเขามุดท่อออกมาหาพี่เลยนะ
ไม่ผมเห็นจริงๆเว้ยผมเห็นจริงๆแล้วเอก็ก็เห็นผมเหมือนกันผมเลี้ยงผีอยู่
ไม่ใช่พุทธมาหาเลย
อ๋อ
ชิบหายแล้ว
โอ้
อยู่เว้ยทำไมพี่ซุดไม่ไม่โหวตวะแปลกๆไอ้นั่นพี่ซุดก็เห็นผีนี่ไอ้ไอโก้ไอโก้มันก็ดูกล้องวงจรอยู่
แหมกำลังจะไปฆ่าไอโก้แล้ว
เลี้ยง ผมผมเลี้ยงผี <laughs> ผีเยอรมัน
โอ้โหพี่อย่าเพิ่งมาลิงก์ก่อน
โอ้
รู้ไหมว่าพี่อ่ะ
กลัวจังวะวุฒ
คือผมเป็นผีอ่ะพี่ผมผมเห็นต่อหน้านะว่าแบบเอ้ยทำไมพี่ซุดไม่โหวตวะ
มุตนาเลยอะ
<laughs>
มุดขึ้นมาต่อหน้าพี่ซุดอะแล้วคือพี่ซุดยืนนิ่งอะไปสักพักเลยอะ แล้ว
โดนดี
แล้วคุณแบงค์อะแล้วคุณแบงค์ก็ไปกดโหวตอะอ่ะอ่ะเจ๊ผมไม่คิดได้ไงอะ ผมก็งงอยู่ว่า
ตายตายตายกูตาย
น่องไก่มันม่วงอร่อยจริง
ไอ้ครับปิดมาครับไอ้ปิดมาปิดมา
ใครวะสีน้ำเงิน โอเคภารกิจวิวมาดูตรงนี้ ยังไม่ชินด่านเท่าไหร่เลย
First blood.
ยังไม่ชินด่านเลย อืม
อ่า ผมเจอศพอยู่แถวกระเช้าครับ อยู่หน้าห้อง อยู่หน้าห้องทางซ้าย ไอห้องสมุด
ห้องสมุด
อืมผมเห็นคุณฮันอยู่ห้องข้างล่างห้องสมุดอะตอนผมจะเดินไปแต่ผมไม่ไอ้นี่ไงผมนึกว่าคุณฮันเป็นไง
อันนี้อยู่กับฟ้องนะ ห้องห้องคุก
ใช่ นี่อยู่นี่อยู่กับโซนิกครับผม
ผมเพิ่งผ่านเยเกอร์มา
ผมอยู่ตรงห้องห้องอาบน้ำปะวะแล้วกำลังจะเอาผ้าไปซักอยู่ แล้วคือผมเห็น เอ่อมีมีผมแล้วก็มีคนเดินลงมาแล้วก็ไม่เหมือนไม่กล้าเข้าน่า
ผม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 เดินไปหาคุณฮัน แต่ผมไม่รู้คุณฮันเป็นหรือเปล่าผมเลยเดินเฉียงออกไป แล้วทีนี้ผมไปเจอศพอยู่ตรงกระเช้าอ่ะ
กระเช้ากระเช้าตรงไหนวะอ๋อ ก่อนห้องสมุดใช่ไหม
อืม
แล้ว ผมเห็นนากาโตะออกมาจากห้องห้องหนึ่งจากข้างล่าง
อืม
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 เนี่ยไปไอไอไอตรงไอที่ไอล้างค่า
อ่าติดขัดติดขัดแล้วติดขัดแล้ว
เอ้ยอย่าร้อนเลยยังไม่ได้ยังไม่ได้อะไรเลยแค่หาข้อมูลเฉย
ทางนี้ล้างค่า
อ้าวมีคนโหวตแล้วอ่ะ
เราสายไฟแล้วก็ลงมา ลงมาตรงบันไดแค่นั้นเอง จะทำจะทำภารกิจต่อ
ๆคือตอนเนี้ยที่ผมสงสัยอ่ะมันมีสามมันมีสองคนเว้ยคือ
อ่า
คือโทเมโทโทเมโทแมนกับนากาโตะ แล้วแต่ว่าคุณซุดไม่น่าใช่แน่นอนเพราะคุณซุดลงมาลงมาข้างล่างผ่านห้องนั้นคนแรก
ทางนี้ขอ
เออ ระหว่างห้องระหว่างห้องที่ผ่านคุณซุดเจอนากาโตะปะ
เออไม่เจอครับผมลงมาแล้วเจอเยเกอร์
เดี๋ยว คือข้าพเจ้านั้นสายทำภารกิจข้าพเจ้าเป็นสามีกลาง
โอ้โห
หลักฐานไม่แน่นพอก็โหวตซะ
โอเคงั้นก็ปิดไมค์ครับ
โอ้เป็นคนบริสุทธิ์นะโว้ย
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไอ้ไอ้พวกเนี้ยแม่งเป็นกันทุกคนนะ
อืมอืมอืม
ไม่ให้ชินด่านนี้จริงๆจังๆงั้นเออ
ว่ามา มีอะไรหรือ
<coughs> หลักฐานที่เจอมาเป็นลูกถ่ายสีเขียว
อืม
เขียวเข้มหรือเขียวอ่อน
ฮะ
เข้มหรืออ่อน
มันสองเขียวนี่แหละไม่ทราบว่าเขียวเข้มหรืออ่อน
อ้าว
มันทำอะไรมาทำอะไรมาฮะ
ไปห้องเก็บลูกแล้วลูกมันปรากฏเป็นสีเขียว
อ่าเข้มหรืออ่อน
มันเป็นหมอกสีอ่อนๆอ่ะ
อืม
ฮะ
อ่อน
อ่าคุณเยเกอร์คุณเยเกอร์อ่าคุณเยเกอร์เห็นสัญลักษณ์ไหมว่าเขียวเข้มเขียวอ่อนเขาใส่อะไรกันอยู่
มันขึ้นเป็นแค่ตัวละครเดี๋ยวนะ ไม่ใส่ชุดสีเข้มเหรออืม
ที่ ที่รู้ไม่ใช่ผมแน่นอนเพราะผมอยู่คนละห้องกันครับ ผมจำสายไฟอยู่เมื่อกี้
เดี๋ยวนะ แต่เดี๋ยวนะ แต่ผมเห็นมันมันเป็นสีเขียวเข้มไม่มีชุดอ่ะ
อันนี้ข้อมูลจากไหนเนี่ย
เออเอามาจากไหนอะ
มันเป็นห้องถ่ายลูกห้องเก็บลูกอ่ะมาผมไปเอาไปตากแห้งไงตากในน้ำแล้วเอาขึ้นมาตาก
ไอ้ชาร์จนั้นมันไม่มีอะไรอยู่แล้วอะ
อ๋อเหรอ
ผม
อะไรเนี่ย
ผมเข้าไปจำสายไฟจริงๆเมื่อกี้อ่ะเออเพราะว่าผมทำ
โอ้ย
quest อยู่เมื่อกี้
skip ไป skip ไป skip ไป skip ไป
เออ
เราจะให้จบไว
ทางนี้ skip
skip ไป
แหมนึกว่าหลักฐานนึกว่าหลักฐานเว้ยแล้วผมไม่ใครมาบอกเนี่ย
ๆถ้าใครก็บอกคุณเยเกอร์เนี่ย
มึงมึงทำตัวมึงทำตัวแบบน่าสงสัยมากเลย
ใครมาวะ
น่าสงสัยแต่มีหลักฐานนะ
ยังอีก <laughs> ผมต้องไปไหนดีวะเนี่ย main hall ตรงไหนวะ นี่เหรอ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือมากดปุ่มเลย
โอ้ยมันกดรัว
นากาโตะเมื่อกี้ไปไหนหรอ
แค่มาเช็คว่ามีใครตายไหม
เดี๋ยวฟัก
นากาโตะไปไหนมานากาโตะ
เช็คอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ
มีมีอย่างนี้ด้วยเหรอว่านางาโตะฮะ
แบงค์แปลกๆอะนะคุณแบงค์เริ่มแปลกๆอะนะ
นางาโตะอะ
ผมปรับ volume ไมค์ขึ้นสุด
ต้องการถ่วงเวลาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
พี่ผมไม่ส่งเวลาจริงแต่ผมมาเช็คว่ามีคนตายไหม
อ่า
มันจำได้ว่ามีเครื่องเช็คไม่ใช่เหรอทำไมต้องมากดปุ่มวะ
ร้อยวันพันปีไม่เคยมาเช็คอะปกติหมกตัวอยู่ในห้องไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ตายที่แล้วยังหมกตัวอยู่ในห้องอย่างเดียวเลย
อืม
อืมน่าสงสัยน่าสงสัย
ตอนนี้เดินลงเลยนะ
เสร็จปุ๊บผมทำไอ้ตัวไอ้รูปปรับไอ้ตัวรูปปรับไอ้ไอ้ของไอ้ไอ้ของไอ้ดีเจอะเออกดกดเลขเครื่องไหมเออขึ้นมาห้องแอดมินก็มากดดูว่ามีคนตายไหม
อืม
อืม
น่าสงสัยน่า
ตายแล้วตายแล้วยังหมกตัวอยู่ในห้องอยู่เลยนะ
ไม่เนี่ย
มันไม่แน่หรอกนะ เมื่อกี้
อืม
ผมแค่มาเช็คเฉยๆตายไปเฉย
ใครกันไม่รู้อะ
ใช่หรือ
มาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน
โอ้โห ไอ้เหี้ยหัวสี่คน
เดี๋ยวนะ
เป็นคนดีกูก็ผิดอีกเวดี
คุณแบงค์ผมบอกนะถ้าคุณแบงค์ไม่ติดคุณแบงค์จะแบบจะเงียบมาก
อยู่ออกเลย
ตายไปหนึ่งเยี่ยม
ภารกิจกูต้องไปทางนี้ อ่ะนี่เปล่าวะไม่ใช่ กูว่ากูล่อเยเกอร์ก่อนดีกว่า <laughs> ไม่งั้นงานหยามแน่เยเกอร์ยิ่งสงสัยเราอยู่ด้วย เสียงโคตรดังอ่ะไปทางไหนอะ ไปวะทางนี้วะทางนี้วะเดินทางอะ เชื่อยูริสื่ออยู่ตรงนั้น ว่ากูซวยแน่เลยว่ะงานนี้ กูต้องไปทางไหนอะไอ้เหี้ยงงทางนี่เหรอ ทางนี้เหรอไม่ใช่ ทางไหนวะ
เดี๋ยวนะสุด นี่เดินผ่านศพมาเหรอ คุณสุด
คุณซุดเมื่อกี้คุณซุดไปไหนล่ะครับผม
คุณสุดคุณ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 พยายามทำอะไรคุณสุดคุณเดินผ่านศพเหรอ
อ่า เดี๋ยวไอเยเกอร์แกไม่ต้องเลยผมมาจากมาจากมาจากข้างบนครับผมไอเยเกอร์ไม่ต้องเลย
อื
เห็นเห็นเห็นอยู่ตามตาตรงนั้นน่ะ
ม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องผมเพิ่งจะมาปุ๊บ
ไม่ไม่น้องเยเกอร์ไม่ต้องเยเกอร์แก
ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แกคนดีเลย
ไม่ต้อง
เชื่อมอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้
ผมเพิ่ง ผมเพิ่งจะมาพอจากซ้ายล่างผมเพิ่งล้างจานเสร็จแล้วผมมาหาเนี่ยผมเจอศพขาวๆน่องไก่ตรงห้อง ห้องควบคุมอะไรสักอย่างอะ
ไปล่าง
ไอยูเอ็มยูเอ็มนี่ใครวะวีโก้ใช่ไหมวี
เอ้ยไอ้วีโก้ผมผม
ยู เอ็ม
วีโก้
จำได้แล้วผมผมจำได้แล้วผมอ่ะอยู่ตรงห้องห้อง weapon อยู่ห้อง weapon พอผมเดินออกเดินออกมาเห็นวีโก้มันอยู่ตรงไอ้ลานตรงนั้นอ่ะแล้วผมก็เช็คดูว่าวีโก้มันจะลงท่อหรือเปล่ามันเดินออกมาเว้ยแล้วผมก็เห็นเห็นมันมันเดินออกมาผมก็เลยเดินขึ้นไปแล้วพักหนึ่งอ่ะผมเห็นเยเกอร์เดินสวนผมเว้ย
ผมลงไปล้างจาน
อ่ะ เยเกอร์อ่ะทำไมชอบโบยคนอื่นวะ
คุณซูไม่ต้อง
คุณเยเกอร์อ่ะแน่คุณเยเกอร์แหละ
โอ้ทำนี้กับผมได้ยังไง ผมบริสุทธิ์จำเอาไว้ ทำดีแล้วไม่ได้เรื่องอ่ะ
เออเราจะไปทางไหนอะตรงนี้ เดี๋ยว น่าต้องฆ่าอีกสักคนสองคน แล้วก็ต้องเก็บปืนทันไว้ก่อน ทางไหนวะกูลืมกูหลงทางจริงๆนะเนี่ย ทางไหนวะ ขึ้นขวาขวาบน
เจ้าไอ้มนุษย์โง่
ว่าแล้วมียี่สิบเอ็ด พี เอฟ เอ็ม เดินผ่านกูเมื่อกี้ ว่าแล้วมันแปลก
คนวิวเล่นน้อยค่อยนานเลยนะ
เย
ดากาโต
เยเกอร์เยเกอร์ผมขอโทษ
<laughs>
วิววิวผมขอโทษด้วยเหมือนกัน
โอ้
ดากาโต
คือหนูอุตส่าห์เชื่อใจพี่นึกว่าพี่นึกว่าพี่ไม่ใช่ฆาตกรผมอุตส่าห์หยุดรอรอพี่ พี่มาเดิน
เมื่อกี้ไอ้เจ้าซีโร่มันเดินผ่านผมไปเว้ยจริงๆเดินผ่านผมไปในที่ที่เขาเอ้เมื่อกี้เพิ่งผ่านออกไปอ่ะ ว่าแล้วมันแปลกๆอุตส่าห์เดินตามแล้วนะเมื่อ